ทักทายพ่อแม่พี่น้องครับพามาชมการฟ้อนรำงานกาชาดอำเภอบ้านผือครับ ช่อง Bawsodsai
พ่อหลวงพระศาสดา พ่อหลวงพระศาสดาสมใจแล้วนะ
การฟ้อนกับบรรยากาศที่สวยงามครับพี่น้องครับ ชุดสีส้มนี่แฮ่งงามคักครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลง ฟ้อนไปนี่ครับงานกาชาดเบิ่งม้าหมุนรถพี่น้องข้างหลังนี่ครับ โอ้ อันเต้นเอียงเต้นกับกับบ่ครับนี่เอิ้น พี่น้องครับ เบิ่งไปนำกันครับ
จะได้สดใสร่มเย็น เดินทางต่อไปสักหน่อยตะวันบ่ายคล้อยลงดอยจะเห็น อุทยานประวัติศาสตร์งามเด่น อุทยานประวัติศาสตร์งามเด่นพวกเราจะเห็นสวนหินมากมายบนเขาเรียกภูพระบาทมีองค์พระธาตุบัวบกด้วยไง ไหว้รอยพระบาทกันได้ ไหว้รอยพระบาทกันได้ชีวิตจะได้สดใสรุ่งเรืองมีหลายเรื่องให้ได้นำมากล่าวมีหลายเรื่องที่ได้นำมากล่าวใครอยากกินข้าวเมา
เดี๋ยว Bawsodsai นะครับสิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศใกล้ชิดแบบใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับ หลายหลากพระเถระศรีบ้านผือครับพี่น้อง
มาละเที่ยวบุญกฐิน
นี่ครับเป็นป้ายขบวนของแต่ละชุมชนครับ อันนี้ก็คือเวทีแสดงครับ
เป็นประเพณี
เวทีแสดง
ยินเซอร์ละมาเด้อมาเด้อ
หอนางอุสาได้ครับนี่ก็คือเวทีแสดง มื้อแลงเนาะพี่น้องครับ
ป่ายาลานบ่ต้องยาน
ชุดฟ้อนสีส้มนะครับ บารมีหลวงพ่อนาค
สมใจไปมาไว้
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอชาวอำเภอบ้านผืออยู่แล้วครับสำหรับ หลวงพ่อนาคเนาะพี่น้องครับ
โอ้ พี่น้องเอ๋ยโอ้ พี่น้องเอ๋ยเชิญเลยเชิญเลยไปเที่ยวบ้านผือ ไก่ปัวละถิ่นเขาเล่าลือไก่ปัวละถิ่นเขาเล่าลือชื่อเสียงระบือทั่วแคว้นแดนไทยขอเชิญท่านไปละเที่ยวถิ่น ขอเชิญท่านไปละเที่ยวถิ่น คือจังหนังจบมวนละผู้สาวไทยพูนน้องสิลาก่อนขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านจงยืนมันทุกทุกคนให้สุขสวยด้วยลดละความเจ็บความจนขอให้พ้นผ่านสุขสำราญกันละแม่นทวนหน้าสถา จงเจริญนั้นละนานานวลละนา ละนานานวลละนา นาเจ้าพี่ป่า เคยใจควรมันพื้น เคยใจควรมันพื้น
เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ ความสุขเป็นของพี่ของน้องครับ เงินทองใส่นำกัน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bawsodsai นะครับ ได้ทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม